สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ก็พบกับผมแล้วก็พี่เก้นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทบ้านแก้วโกและเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสารไบโอซิมูแลนต์ของสถาบันเมตาไบโอไซน์ประเทศเยอรมนีนะครับทุกครั้งที่พบกับผมแล้วก็พี่เก้นะครับก็จะมาทั้งความรู้และก็วิธีนะครับทำการเกษตรง่ายๆนะครับวันนี้นะครับพี่เก้ครับผมมีคำถามซึ่งตอนนี้คำนี้มันได้ยินใน หลายช่องทางบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรยุคใหม่
ครับ
ก็คือ ตัวไมคอไรซา
ครับ
นะครับซึ่งไมคอไรซาเนี่ยนอกจากเราได้ยินบ่อยแล้วนะครับยังมีอยู่ใน แม่ธรณี
ครับ
นะครับเจ้าไมคอไรซาเนี่ยนะครับมันคือตัวอะไรนะครับมีประโยชน์กับพืชยังไงนะครับพี่เก้ครับผมขออนุญาตขอความรู้เพิ่มเติมครับ
ครับ ได้เลยครับตัว ไมคอไรซาคือเป็นเชื้อราดีนะครับพอพูดคำว่าเชื้อรานี่อย่าตกใจนะครับ
โอ้คนกลัวเลย
กลัวเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับมันเป็นเชื้อราดีที่ในดินเราอะครับมันก็จะมีเชื้อราหลายชนิดนะครับมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียนะครับหลายชนิดแต่
ใช่ครับ ครับ
ไมคอไรซาตัวนี้เป็นเชื้อราที่ดีนะครับสังเกตง่ายๆนะครับทุกๆรากพืชที่มีอยู่ ถ้าเราขุดขึ้นมาแล้วส่องด้วยกล้องขยายเข้าไปอะครับที่บริเวณรอบนอกครับจะมี เซลล์พืชเล็กๆนะครับเป็นเชื้อราอะไรไม่ใช่เชื้อรานะเกาะอยู่คล้ายๆกับกรงเล็บจิกอยู่ครับโดยรอบหมดเลย
อย่าบอกนะครับว่าเป็นไอ้บริเวณผิวๆขาวๆนั่นนะครับอ๋อ
นั่นแหละครับที่เชื้อ นะครับซึ่งมันจะเกิดตอนไหนครับก็คือตอนเริ่มต้นของการปลูกมันจะไม่มีหรอกครับ
ครับ
มันจะเริ่มจากเริ่ม พืชแตกรากออกมาเสร็จจากนั้น ก็จะเริ่มมีการปล่อยแป้งปล่อยน้ำตาลออกไปเพื่อให้เชื้อรากับจุลินทรีย์พวกนี้เข้ามาเกาะที่ราก
อืม
แล้วก็ในดินเราเนี่ยปกติก็คือจะมีเชื้อไมคอไรซาอยู่แล้วแต่ในปริมาณที่น้อยน้อยมากครับน้อยมากพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยตัวไมคอไรซาก็จะไปเกาะที่ผิวรากเพื่อ
ครับ
เพิ่มเพื่อทำให้รากเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น
แล้วมันสำคัญกับการปลูกพืชหรือการทำการเกษตรยังไงบ้างเปล่าครับพี่เก้ครับ
โอ้ อยากจะบอกว่าสำคัญมากๆเลยครับ
อืม
สังเกตง่ายๆนะครับว่า ถ้าพื้นที่ผิวของรากเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับจะทำให้การดูดซึมน้ำธาตุอาหารเนี่ยมากขึ้นจากงานวิจัยนะจากงานวิจัยของ Meta Biosci นะครับสิ่งที่เราได้รับคือว่าพืชที่มีตัวไมคอไรซาเกาะอยู่บริเวณรากนะครับจะสามารถดูดกิน น้ำและธาตุอาหารต่างๆได้มากถึง 30% มากขึ้นกว่าปกติ
อ๋อ
นะครับได้มากกว่า 30% เลยนะครับ
มันเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่เก้
อืม
ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเวลาผมไปซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าเวลาผมซื้อนมเปรี้ยวพวกเนี้ย ก็กินแล้วก็จะหลอดปกตินมเปรี้ยวอยู่แล้วก็จะมาหลอดนิดเดียวดูดทีก็เหนื่อย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าแบบชาไข่มุกเนี่ยเวลาที่ซื้อมาเนี่ยโอ้โหหลอดไปเลยเลยดูดแล้วก็ชื่นใจไอ้เจ้าไมโครไรซ่าตรงเนี้ยมันเพิ่มขนาดรากเพื่อสิ่งนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยครับ ก็คือตัวไมโครไรซ่านะครับมันจะไปเกาะที่ผิวของรากครับทำให้พื้นที่มันเยอะขึ้นก็เหมือนกับหลอดชาไข่มุกกับหลอดนมเปรี้ยวครับรูมันเล็กนะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
รูมันต่างกันนิดเดียวเนี่ย
โอ้เยอะเยอะ
ต่างกันนะเพราะฉะนั้นไอ้รูไหนใหญ่กว่าก็ดูดได้เยอะกว่า
ใช่ครับ อ่าแล้วทีนี้พอเวลาถ้ารากพืชใหญ่ก็จะดูดน้ำเข้าสู่ลำต้นเยอะขึ้นใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ พอดูดน้ำได้เยอะจำได้ไหมครับว่าน้ำที่ดูดที่พืชดูดเข้าไปเนี่ย
ก็จะมีพวกธาตุอาหาร
ธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมรองเสริมต่างๆก็จะดูดเข้าไปในระบบรากเข้าไป
อืมก็คือพืชจะกินอาหารเก่งขึ้นนั่นแหละอืม
ใช่ ครับเพราะฉะนั้น ข้อที่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่พืชจะสร้างอาหารและสร้างพลังงานได้นะครับมันต้องการธาตุอาหารทั้งหมดเนี่ยประมาณ16ตัว ซึ่งถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งการ สังเคราะห์ด้วยแสงก็จะลดลงทันทีดังนั้น
อืม
ถ้าเรา ดูดกินเข้าไปแล้วปรากฏว่าอัตราการดูดกินมันน้อยลงแต่ว่าแสงได้เยอะมากมันก็ชะงักอยู่ดีแหละ
ครับ อ๋อ
ดังนั้นถ้าเราพยายามจะอัดยังไงก็ได้ให้พืชเนี่ยมันดูดกินเยอะๆเยอะๆเยอะๆเข้าไปเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ทำให้การสังเคราะห์ด้วยแสงดีขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นพืชก็เจริญเติบโตเร็วครับ
อืม ทีนี้เมื่อสักครู่นี้พี่เก้ มันมีคำถามอยู่นิดหนึ่งว่า เอ๊ะพี่เก้บอกว่าเชื้อไอ้เจ้าเชื้อราดีไมโครไรซ่าตัวเนี้ยมันมีอยู่ในดินน้อยมากเราพอจะมีแบบเทคนิคในการเพิ่มจำนวนเจ้าไมโครไรซ่าแบบนี้ไหมครับ
ครับก็แนะนำครับสามารถเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตซื้อได้ครับมีขาย
ครับ
เป็นเชื้อผงเล็กๆผงขาวๆนะเวลาใช้งานก็เอามาแล้วก็โรยโคนต้นใต้ต้นก่อนปลูกนะครับ
ครับ ครับ
ก็โรยไปแล้วก็ปลูกเดี๋ยวตัวเชื้อเนี่ยก็จะไปเกาะที่รากเองแต่ถ้าไม่อยากหาซื้ออะไรก็หาติดต่อคุณรัตนพลได้ใช่ไหม
อืม ครับก็มีอยู่ในแม่ธรณีนะครับแล้วก็
มีในแม่ธนีครับ
ทีนี้เวลาที่เราซื้อผงเจ้าเชื้อพวกไมโครไรซ่าอย่างเงี้ยมาครับเราจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับมีอาหารในดินให้เขาด้วยหรือเปล่าหรือว่า
โดยปกติแล้วครับคือพอเราใส่เชื้อเข้าไปแล้วเชื้อพวกนี้ต้องการตัวหลักๆคืออะมิโนกับกลูโคสในการเจริญเติบโต
ก็ใส่ไปด้วยก็ใส่ไปด้วย
ก็ต้องพยายามเอามาแล้วก็โรยไปด้วยให้เป็นอาหารของมัน
อืม โอเคครับ
นะครับสำคัญนะครับตัวนี้สำคัญนะครับถ้ามีแต่เชื้อแต่ไม่มีอาหารก็ไม่โตครับ
ครับ ได้ครับ
นะครับ
โอเคครับก็สำหรับนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรื่องเชื้อเจ้าไมคอไรซาเนี่ยก็ตอบข้อสงสัยทั้งผมแล้วก็พี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับว่าสำคัญกับการปลูกพืชยังไงนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่คิดว่าข้อมูลของพวกเรานะครับมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการส่งต่อข้อมูลดีๆถึงพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยนะครับและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยในการทำการเกษตรหรือดิน ส่งคำถามเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมและพี่เก้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ